การศึกษาพระธรรมเนี่ยนะ คำว่าศึกษา ศึกษานั้นเป็นชื่อของ สิกขาสามเป็นชื่อของอธิศีลสิกขา เป็นชื่อของอธิจิตตสิกขาเป็นชื่อของอธิปัญญาสิกขา ศึกษาซึ่งเป็นชื่อของสิกขาสามส่วนคำว่าธรรมะเป็นชื่อของพระนิพพาน เป็นชื่อของพระนิพพานเป็นธรรมที่สงบทุกข์เป็นธรรมที่ดับทุกข์ นั้นการศึกษาอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาที่ถูกต้องเป็นการศึกษาเพื่ออย่างลงสู่อมตะนิพพานนะ สิกขาสามทั้งอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาเนี่ยนะทั้งสามประการเมื่อจำแนกไปแล้วก็คือโพธิปัจจยธรรมทั้งหลาย สติปัฏฐานสัมมาปัฏฐานอิทธิบาทอินทรีย์พละโพชฌงค์หรือองค์มรรคก็ตาม ย่นย่อลงมาก็เหลือสิกขาสามสิกขาสามในพระศาสนาของพระพุทธเจ้า อย่างลงสู่นิพพานมีพระนิพพานเป็น ที่สุดเนี่ยนะ ในการที่เราจะศึกษาอย่างนี้เนี่ยนะซึ่งเป็นการศึกษาศาสนาของพระพุทธเจ้า อธิศีลอธิจิตอธิปัญญาเนี่ยนะเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้า บัญญัติขึ้น คำว่าบัญญัติหมายความว่าเอามาบอกแสดงแต่งตั้งเปิดเผยที่เรียกว่าเปิดประตูแห่งพระนิพพานสิกขาสามนั้นอีกชื่อหนึ่งก็คือประตูของพระนิพพานสิกขาสามนั้นเป็นชื่อของ อริยมรรคเนี่ยนะที่เป็นประตูแห่งพระนิพพาน นั้นพวกเราทั้งหลายที่มาศึกษาพระธรรมก็คือศึกษา นะข้อปฏิบัติเพื่อยังลงสู่อมตะนิพพาน ทีนี้เจ้าของศาสนาก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ เป็นเรียกว่าเป็นโครงการของพระพุทธเจ้าที่พระองค์เนี่ยสั่งสมบารมีกว่าจะได้ ตรัสรู้เนี่ยนะข้อปฏิบัติเพื่อให้เป็นพระพุทธเจ้าซึ่งพระองค์ก็ปฏิบัติจนได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์ก็เอามาแต่งตั้งเปิดเผยบอกผู้อื่นตามไปด้วย การที่เราจะมั่นใจในพระองค์จริงๆเนี่ยนะ หรือจะมั่นใจในข้อปฏิบัติตามพระองค์จริงๆนั้น ความรู้ในพระพุทธคุณเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญที่สุด ความรู้นะสำคัญที่สุดสัมมาทิฏฐินี่สำคัญมาก เพราะถ้าหากว่าเราเข้าใจ ไม่มากหรือขาดความรู้ในพระพุทธคุณทั้งหลาย การที่เราจะปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์นี่คงเป็นไปได้โดยยาก หรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เนี่ยนะ โดยเอาไปเอามาก็ไม่รู้ว่าศึกษาคำสอนของผู้ใด ศึกษาข้อปฏิบัติของผู้ใดก็ไม่ทราบเนี่ยนะ เอาเป็นว่าไปเก็บคำของคนนั้นมานิดเก็บคำของคนนี้มาหน่อย ผสมผสานกันไปก็กลายเป็นอีกสูตรใหม่ นะเป็นสูตรของใครบอกสูตรของข้าพเจ้าเอง นะเขาบอกได้มายังไงก็ได้มาจากคนนั้นนิดได้มาจากคนนี้หน่อยเก็บเล็กผสมน้อยบวกบวกกันเลยได้สูตรพิเศษ ก็เปรียบเหมือนว่าไปเก็บตัวยาจากที่ต่างๆมา นะเก็บยาจากตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยสูตรแผนปัจจุบันบ้างโบราณบ้างเอามาคละเคล้ากันไปผสมอัดเม็ดกินเข้าไปเนี่ยนะไม่รู้ว่ามันจะหายโรคหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ชั้นใดก็ดีการศึกษาพระธรรมเนี่ยนะ สิกขาสามหรืออริยมรรคที่พระองค์ตรัสเปรียบเทียบอุปมาประดุจยา นะอริยมรรคนี้เป็นเช่นกับยา ยาอันนี้เนี่ยเราต้องพยายามที่จะมั่นใจว่าเป็นยาของพระพุทธเจ้า ถ้าไม่ใช่ยาของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะดับทุกข์ไม่ได้จริงหรอก สงบทุกข์ไม่ได้จริงๆนั้นทำยังไงที่เราจะ เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องว่านี่เป็นของพระพุทธเจ้าจริงๆเลยนะ ไม่พลาดแน่นอนเนี่ยนะ อันหนึ่งที่จะทำให้เราเข้าใจคำสอนโดยที่ไม่ผิดไม่พลาดแล้วก็แน่นอนเลยก็คือความเข้าใจในพระพุทธคุณทั้งหลาย ตั้งแต่อรหังเนี่ยนะพระอรหันตคุณ สัมมาสัมพุทโธในภาวะแห่งความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะพระภาวะที่พระองค์เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะคือสรุปว่าเราเข้าใจคุณของพระองค์เท่าใดเราจะเข้าใจข้อปฏิบัติที่เป็นศาสนาของพระองค์มากขึ้นเท่านั้นเมื่อวานเราได้พูดพุทธคุณบทว่า อรหังเนี่ยนะอรหัง อันนี้ก็จะมาขึ้นสัมมาสัมพุทโธบ้างเนี่ยนะพระพุทธเจ้าผู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การศึกษาพระพุทธคุณเนี่ยนะจริงๆแล้ว เสริมข้อปฏิบัติเพื่อให้เป็นพระโสดาบันเนี่ยนะ ข้อปฏิบัติเพื่อความเป็นพระโสดาบันเราคงไม่ลืมกันใช่ไหมว่าหนึ่ง คบสัตบุรุษคบสัตบุรุษในที่นี้หมายว่าคบพระพุทธเจ้า สองฟังธรรมของสัตบุรุษคือฟังธรรมของพระพุทธเจ้าสามโยนิโสมนสิการใคร่ครวญพินิจพิจารณาเพ่ง ใส่ใจในคำสอนของพระพุทธเจ้า อย่างที่สี่ก็คือปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมหรือปฏิบัติธรรมสมควรแก่มรรคผลที่พระองค์บอกนั่นนะหมายความว่าข้อปฏิบัติเช่นใดจึงจะคู่ควรแก่การเป็นพระโสดาบันโยนิโสมนสิการอย่างไรปฏิบัติแค่ไหนใส่ใจอย่างไรจึงจะได้เป็นพระโสดาบัน ฉะนั้นการคบสัตบุรุษเนี่ยนะโดยเฉพาะสัตบุรุษคือพระพุทธเจ้า จวบมาปัจจุบันนี้ถ้าโดยรูปกายหรืออะไรบ้าง ตอนนี้เหลือพระธาตุเนี่ยนะเหลือพระธาตุให้กราบให้ไหว้ ซึ่ง จากพระธาตุแล้วเราเพ่งถึงพระพุทธคุณเลยได้ไหม ก็นับว่าค่อนข้างยากเนี่ยนะดูจากพระธาตุ นอกจากว่าความยิ่งใหญ่ว่าพระพุทธเจ้านี่คงยิ่งใหญ่จริงๆก็ดูสิแม้แต่ที่เก็บพระธาตุของพระองค์ก็ยัง ยิ่งใหญ่ก็คงเห็นได้เท่านี้ส่วนอย่างอื่นๆอีกนี่ก็ไม่ได้อะไรเลยเนี่ยนะ นอกจากเสียว่าเราศึกษาพระพุทธคุณต่างๆให้เข้าใจให้ดีๆ เราจึงจะเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าเป็นบุคคลที่น่าอัศจรรย์เป็นบุคคลที่พิเศษเป็นบุคคลที่ไม่มีใครเสมอเหมือนเป็นบุคคลที่ไม่มีผู้ใดเปรียบไม่มีผู้ใดเทียบพระองค์ได้นะ การที่เราจะเข้าใจได้อย่างนั้นจริงๆเนี่ยก็คือความรู้ในพระพุทธคุณ ความรู้ในพระพุทธคุณเนี่ยนะความรู้ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นทรัพย์ ที่มีความสำคัญมาก ทรัพย์คือปัญญาคือกรรมสกตาปัญญากรรมสกตาปัญญานี่มีทั้งหมด10ข้อ1เช่นว่า รู้ว่าการให้ทานมีผลการรักษาศีลมีผลผลแห่งกรรมดีกรรมชั่วมีอยู่จริงการทำดีกับพ่อแม่เนี่ยมีผล หมายความว่าพ่อแม่เนี่ยมีพระคุณ แล้วก็ ตลอดจนถึงโอปปาติกะมีแต่ข้อสุดท้ายก็คือว่า สมณพราหมณ์ผู้ ทำโลกนี้ให้แจ้งชัดด้วยปัญญาอันยิ่งแล้วสอนบอกกล่าวสั่งสอนผู้อื่นซึ่งหมายถึงพระพุทธเจ้านั่นเองนะ อันเราจะคบพระพุทธเจ้าได้มาก ก็คืออยู่ที่การศึกษาในพระพุทธคุณเนี่ยนะพยายามที่จะใส่ใจว่าทำไฉน ความรู้ความเข้าใจในพระพุทธคุณที่ยังไม่เกิดจะได้เกิดขึ้นที่ยังไม่มีก็จะมีขึ้นทำอย่างไรความเข้าใจในพระพุทธคุณที่มีอยู่แล้วให้เจริญงอกงามไพบูลย์เนี่ยนะให้ เพิ่มความรู้เพิ่มความเข้าใจเนี่ยให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ผู้ที่ศึกษาพระธรรมเนี่ยนะต้องใส่ใจไว้เลยว่า ปีนี้เราต้องรอบรู้ในพระพุทธคุณของพระพุทธเจ้ามากกว่าปีที่แล้ว นะปีนี้จะต้องรอบรู้มากกว่าเมื่อ3ปีที่แล้ว5ปีที่แล้ว10ปีที่แล้วแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่า2ปีข้างหน้า3ปีข้างหน้าหรือปีต่อต่อไปเราจะเข้าใจพระพุทธเจ้าเพิ่มขึ้นอีกไหม นะมุมมองของเราที่มีต่อพระพุทธเจ้ากว้างขวางขึ้นอีกไหมเนี่ยนะโลกทัศน์คือความเข้าใจในพุทธคุณเนี่ย ยิ่งยิ่งขึ้นไหมเนี่ยนะเข้าใจฉลาดขึ้นมากไหมแค่ไหนแล้วก็อย่างไร เพราะว่าข้อปฏิบัติเพื่อความเป็นพระโสดาบันอย่างไรเสียยังไงก็ต้องทำความเข้าใจในพระพุทธเจ้าเพราะความเป็นพระโสดาบันมีเฉพาะในศาสนาของพระพุทธเจ้า ความเป็นพระโสดาบันมีเฉพาะในศาสนาพระพุทธเจ้าความเป็นพระสกทาคามีอนาคามีและเป็นพระอรหันต์สิ่งเหล่านี้มีอยู่เฉพาะในศาสนาของพระพุทธเจ้าเท่านั้นทีนี้เราจะเข้าใจใน ความเป็นพระโสดาบันเมื่อเราเข้าใจใน พระพุทธคุณเนี่ยนะเข้าใจในพระพุทธคุณถามว่าทำไมจึงทุกอย่างจึงโยนให้พระพุทธเจ้า ก็เพราะว่าศาสนาของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ศาสนาของบุคคลอื่น เนี่ยนะก็มีลัทธิออกมาใหม่ๆบอกว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรู้จักพระพุทธเจ้ารู้จักแค่พระธรรมก็พอ นะเมื่อรู้จักพระธรรมแล้วก็พออย่าไปยึดอย่าไปติดอย่าไปถืออย่าไปข้องใน พระพุทธเจ้าคำพูดอันนี้ล้มพระศาสนาโดยตรงนะซึ่งอาสัตบุรุษทั้งหลายผู้ไม่มีสรณะฟังแล้วก็เห็นด้วย เนี่ยนะก็เหมือนกับว่าคนกำพร้าทั้งหลายเนี่ยฟังคำว่าไม่มีพ่อแม่เนี่ยบอกว่า พ่อแม่ไม่เห็นมีความจำเป็นเลยคนกำพร้าบางคนออกมาพูดอย่างนี้นะกำพร้าอีกคนหนึ่งก็บอกเออใช่ใช่ใช่นี่สิเราไม่เห็นมีพ่อแม่เราก็ยังอยู่ได้เนี่ยนะก็กลายฉันใดผู้ที่ไม่มีพระศาสนาทั้งหลายก็เหมือนกัน ยิ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยก็กลายเป็นว่าไม่จำเป็นที่เราต้องนับถือพระพุทธเจ้าเราเข้าถึงแค่พระธรรมก็ พอซึ่งพระธรรมของเขาคืออะไรก็ไม่ทราบเนี่ยนะซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเราสรรเสริญพระธรรมคุณพระธรรมคุณนี่คืออะไรพระธรรมในที่นี้คือปริยัติอริยมรรคอริยผลและพระนิพพานปริยัติธรรมเนี่ยเป็นคำของพระพุทธเจ้า เมื่อเป็นคำของพระพุทธเจ้าถ้าเราไม่รู้จักพระพุทธเจ้าไม่เข้าใจพระพุทธคุณเรารู้หรือว่าคำเนี่ยพระพุทธเจ้าพูดเนี่ยหมายความว่าอย่างไร คนที่ เคยรับคำสั่งงานเยอะๆหรือคนที่เคยสั่งงานเยอะๆเนี่ยนะ ถ้าไม่เข้าใจอัธยาศัยของผู้สั่งหรือผู้ที่ถูกสั่งเนี่ยถามว่าคำสั่งอันนั้นเนี่ยจะเป็นไปตามความประสงค์ของผู้สั่งเป็นต้นไหม บอกว่ายากอย่างสมมติถ้าอย่างว่าไปรับคำสั่งโดยที่ไม่รู้ว่าผู้สั่งเขาต้องการอะไรเนี่ยนะ เราจะเข้าใจเขาไหม อย่างสมมติว่าผู้สั่งก็บอกโอ้ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้ถุงหนึ่งสิไปเอาร้านไหนก็ไม่รู้ที่ไม่สมความประสงค์ของ ผู้สั่ง หรือสั่งยาออกไปเนี่ยนะอาจจะไม่สมความประสงค์ของผู้สั่งก็ได้ฉันใดพระธรรมก็เหมือนกันเนี่ยนะโดยเฉพาะปริยัติธรรมเนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจซาบซึ้งในพระพุทธคุณยากที่จะเข้าใจว่าเนี่ยเป็นพระธรรมของพระองค์จริงๆนะเขาบอกว่าของแท้ขนานแท้ต้องเป็นของพระพุทธเจ้าเท่านั้นจึงจะพ้นทุกข์ถ้าเป็นของบุคคลอื่นจริงอยู่อาจจะ ปิดอบายได้สักชาติหนึ่งเนี่ยนะอาจจะเป็นเหตุให้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้แต่ไม่ได้รับรองไม่ได้รับประกันว่าจะเป็นเหตุให้บรรลุมรรคผลนิพพานเพราะว่าคำสอนที่สอนให้บรรลุมรรคผลนิพพานที่ถูกต้องแท้จริงนั้นต้องเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ ย้อนกลับมาเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยนะโดยทั่วๆไปจะเพิ่มคำอีกคำหนึ่งคือสัมมาสัมพุทธเจ้า พุทธะเนี่ยนะสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะพุทธเจ้าพุทธพุทธะตัวนั้นก็คือ พระองค์ตรัสรู้สัจธรรมเนี่ยนะแต่ถ้าเพิ่มคำว่าสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยหมายถึงพระองค์เป็นผู้ตรัสรู้ธรรมทั้งปวง ไม่มีอะไรที่พระองค์ไม่รู้รอบรู้สรรพสิ่งเรียกว่าความเป็นสัพพัญญูดำรงอยู่ในภาวะแห่งพระสัพพัญญูภาวะแห่งสัพพัญญูของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็คือรอบรู้สรรพสิ่ง ตอนนี้ถ้าเราจะเปรียบเทียบพระองค์ก็คงจะเปรียบเทียบกับแสงสว่างเนี่ยนะเขาบอกว่าดวงอาทิตย์ส่องสว่างในตอนกลางวันดวงจันทร์ส่องสว่างในตอนกลางคืนพระพุทธเจ้าผู้มีจักษุส่องสว่างทั้งกลางวันและ กลางคืนอันนี้ในหนึ่งหรืออันหนึ่งถ้าหากว่าเราจะเปรียบว่าพระพุทธเจ้าก็ ส่องแสงสว่างหรือพระองค์มีปัญญาเช่นกับดวงอาทิตย์เนี่ยนะเป็นผู้ที่มีปัญญามากมีปัญญาหาที่สุดไม่ได้ พระองค์เนี่ยเรียกว่าผู้ดำรงอยู่ในภาวะแห่งพระสัพพัญญู พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะคิดง่ายๆเลยก็คือบอกว่าไม่มีสิ่งใดที่พระพุทธเจ้า ไม่รู้เนี่ยนะ ภาวะที่ไม่รู้ไม่มีอยู่ในพระพุทธเจ้าทีนี้ถามว่าพระองค์รู้อะไรบ้าง รู้สังคตธรรมและ อสังคตธรรมรู้สังคตธรรมคือสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งทุกชนิดและรู้ว่าธรรมที่ดับสังคตธรรมคืออะไร รู้พระองค์รู้ว่านรกคืออะไรและธรรมะที่จะดับไม่ให้เกิดในนรกคืออะไรพระองค์รู้จักเปรตพระองค์รู้ว่า ดับเปรตเนี่ยดับอย่างไร คือไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตหรือไม่ได้บอกให้เปรตไปฆ่าตัวตายนะแต่ดับจากภาวะของเปรตเนี่ยทำอย่างไร พระองค์รู้ว่าการเกิดเป็นเดรัจฉานเนี่ยเป็นอย่างไร ธรรมเหล่าใดที่ทำให้พ้นจากการเกิดเป็นเดรัจฉานเมื่อตรัสรู้ธรรมใดแล้วจึงพ้นจากการเกิดเป็นเดรัจฉานวัฏทุกข์ทั้งหลายเป็นอย่างไร ธรรมะที่ดับวัฏทุกข์ทั้งปวงนี้เป็นอย่างไรที่เรียกว่าพระองค์รู้จักสังคตะและธรรมที่ดับ สังคตะพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่รู้จักไฟและรู้ว่าไฟเนี่ยดับอย่างไรอะไรเป็นสิ่งที่ดับไฟพระองค์รู้จักชรามรณะพระองค์รู้ว่าความดับชรามรณะคืออะไร พระองค์รู้ว่าการเกิดในภพเนี่ยมันเป็นทุกข์พระองค์รู้ว่าภาวะการดับ ไม่ให้เกิดในภพเนี่ยนะมันเป็นสุขอย่างไรพระองค์รู้อันนี้คือภาวะของพระสัพพัญญูพุทธเจ้าถ้าไม่ใช่วิสัยของพระสัพพัญญูพุทธเจ้ายากเนี่ยนะแม้แต่ว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยถ้าโดยปกติเนี่ยนะเชื่อไหม ความทุกข์ที่พระองค์บอกว่านี้ทุกข์สัตว์ทั้งหลายบอกว่านี้เป็น ความสุขคิดตรงกันข้าม พระพุทธเจ้าบอกว่าทุกข์นี้ควรปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์ สัตว์ทั้งหลายบอกตรงกันข้ามควรสร้างเหตุให้เกิดทุกข์ให้มากๆเรียกว่าแค่ธรรมดาทั่วๆไปก็คิดมีความคิดมีความเห็นที่ขัดแย้งกันแล้วตั้งแต่เบื้องต้นงั้น พระองค์เนี่ยสรุปว่าทบทวนย้อนมาว่าพระองค์เนี่ยรู้ทั้ง ที่เรียกว่าพระองค์เป็นผู้ที่มีความรู้พระองค์รู้ทั้งสังคตะและ อสังคตะอย่าลืมว่าสัมมาสัมพุทโธนั้นเน้นพระปัญญาธิคุณเนี่ยนะเน้นพระปัญญาคุณพระคุณคือปัญญาของพระองค์ผู้มีปัญญาอย่างหาที่สุดไม่ได้ ทีนี้พระองค์นั้นนะพูดอีกต่อไปบอกว่า แล้วพระองค์ รู้ทั้งสังคตะและอสังคตะสังคตะเนี่ยแบ่งออกทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและ ปัจจุบันก็เรียกว่าการสาม อดีตคือสิ่งที่ล่วงผ่านไปเนี่ยนะผ่านไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยนะผ่านไปเป็น กับ เป็นอสงไขยกับเป็นหลายๆอสงไขยเป็นอสงไขยอสงไขยไหลไปเรียกว่าย้อนกลับไป ที่เรียกว่าอดีตเนี่ยเป็นสิ่งที่ ไม่มีใครตามรู้ได้อย่างเสร็จสิ้น นะไม่มีใครตามรู้อย่างเสร็จสิ้นแต่เชื่อไหมสิ่งที่ตามรู้ไม่มีจบเนี่ยพระพุทธเจ้ามีความรู้เท่ากับสิ่งที่มีความรู้ไม่มีจบเพราะพระองค์เป็นผู้ที่มีความรู้หาที่สุดไม่ได้ อนาคตทั้งหลายต่อต่อไปเนี่ยมันไปสุดที่ไหน รู้ไหมว่าอนาคตต่อต่อไปเนี่ยนะอย่างที่บอกว่าจากวินาทีเรียกว่าเสี้ยววินาทีมาเป็นวินาทีมาเป็นนาทีเป็นชั่วโมงหลายๆชั่วโมงเป็นวันเป็นคืนเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเป็นปีเป็นในรอบ10ปีเป็น100ปีในรอบ100ปีเป็นพันปีในรอบพันปีแสนปีในรอบแสนปีหรือว่าเป็นล้านปี หลายๆสิบล้านปีเป็น อสงไขยปีตลอดจนถึงเป็นกัป เป็นหลายๆกัปเป็นแสนโกฏกัปเป็นอสงไขยกัปเป็นสิ่งที่จะมีต่อไปข้างหน้าที่เรียกว่าไม่มีที่สุดเนี่ยนะไม่มีที่สุดสิ่งที่จะเป็นไปต่อไปข้างหน้าไม่มีที่สุดเนี่ยนะ ของเราเนี่ยพูดอย่างนี้เราก็งงแล้วนะไม่รู้คืออะไรก็ไม่ทราบแล้วนะก็รู้ว่าพรุ่งนี้มีอะไรบ้างก็ยังไม่รู้เลยว่างั้นนะจะไปรู้อะไรที่มันเนิ่นนานยาวนานอะไรขนาดนั้นแต่พระพุทธเจ้าพระองค์รอบรู้สิ่งที่เป็น อนาคตเหล่านั้นทั้งปวง สิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งสิ่งที่เป็นสังขารธรรมที่จะเกิดนะพรุ่งนี้ปรืนนี้ปีนี้ตลอดทั้งปีหรือหลายสิบปีร้อยปีพันปีแสนปีสรุปว่าอนาคตทั้งมวลที่พระองค์ไม่รู้ไม่มีพระองค์รู้ทั้งหมดพระองค์นี่มีญาณไม่ติดขัดในอนาคต นะมีญาณที่ไม่ติดขัดในอนาคตและภาวะที่กำลังเป็นอยู่ในปัจจุบันนะ ภาวะที่กำลังเป็นอยู่ในปัจจุบันในโลกธาตุอันหาที่สุดมิได้ เนี่ยในหมู่สัตว์อันหาที่สุดมิได้ในสรรพสัตว์อันหาที่สุดมิได้ในภพนะในภพสามกำเนิดสี่เป็นต้นเนี่ยมีสิ่งใดบ้างในปัจจุบันที่พระองค์ไม่รู้พระสัพพัญญูพุทธเจ้าเนี่ยดำรงอยู่ในภาวะผู้มีความรู้ไม่ติดขัดไม่ขัดข้องทั้งอดีตอนาคตและ ปัจจุบันอดีตเนี่ยพระองค์รู้เลยว่าพระพุทธเจ้าเหล่าใดที่เคยมีมาแล้ว เนี่ยนะพระพุทธเจ้าเหล่าใดที่เคยมีมาแล้วบวกทั้งว่าข้อปฏิบัติที่ทำให้มีให้เกิดพระพุทธเจ้าเหล่าใดที่มีมาแล้วในอดีตพระธรรมเหล่าใดที่พระพุทธเจ้าเหล่านั้นตรัสรู้ในอดีตพระสาวกของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่าใดที่มีอยู่ในอดีตพระพุทธเจ้ารู้หมดเลยรู้เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ที่เคยมีมาแล้วใน อดีตและอนาคตต่อไปจะมีพระพุทธเจ้าเหล่าใดบ้างมาตรัสรู้ในอนาคตพระธรรมที่พระพุทธเจ้าเหล่านั้นเนี่ยตรัสรู้เป็นอย่างไรแล้วก็สาวกของพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่จักมีต่อไปในอนาคตสาวกของพระพุทธเจ้าเหล่านั้นทุกพระองค์เหล่านั้นเนี่ยเป็น อย่างไรพระองค์ก็รู้ทั้งหมดแล้วภาวะของสาวกของพระองค์ที่มีอยู่ในปัจจุบันแต่ละท่านแต่ละองค์นั้นเป็นอย่างไรภาวะที่สาวกของพระองค์แต่ละคนเช่นสาวกของพระองค์ที่เป็นพระโสดาบันสาวกของพระองค์ที่เป็นพระสกทาคามีเป็นพระอนาคามีแล้วก็ พระอรหันต์ทั้งหลายและพระโสดาบันของแต่ละองค์เนี่ยนะมาด้วยปฏิปทาเหล่าใด นะพระโสดาบันบางองค์มาด้วยทุกขาปฏิปทา ปฏิบัติลำบากตรัสรู้ยากใช่ไหมปฏิบัติลำบากตรัสรู้เร็วใช่ไหมปฏิบัติสบายตรัสรู้ยากใช่ไหมปฏิบัติสบาย ตรัสรู้เร็วใช่ไหม เนี่ยนะแล้วแต่ละองค์เนี่ยปฏิบัติด้วยศรัทธาหรือปฏิบัติด้วยวิริยะปฏิบัติด้วยจิตเป็นอธิบดีหรือมีปัญญาเป็นอธิบดีบางองค์เนี่ยเน้นหนักไปทางทุกขานุปัสสนาหรือบางองค์หนักไปทางอนิจจานุปัสสนาหรือแต่ละท่านหนักไปทางอนัตตานุปัสสนาหรือแต่ละท่านเนี่ยเป็นศรัทธาวิมุตติหรือเป็นปัญญาวิมุตติเนี่ยนะเป็นพวกศรัทธานุสารีหรือธรรมานุสารี ก็ตรัสรู้ทั้งหมดหรือเป็นพระสกทาคามีเนี่ยนะสกทาคามีมีกลุ่มมีกี่กลุ่มมีกี่ประเภทพระอนาคามีมีกี่กลุ่มกี่ประเภทพระอรหันต์นี่มีกี่กลุ่มและกี่ประเภทภาวะความแตกต่างของพระโสดาบันแต่ละองค์อะไรบ้างที่แตกต่างกันอะไรที่เหมือนกันพระสกทาคามีทั้งหลายอะไรคือภาวะที่แตกต่างและเหมือนกันพระอรหันต์ทั้งหลายเป็นต้นก็นัยยะเดียวกันพระองค์รอบรู้ทั้งหมด นะพระองค์รอบรู้แม้แต่พระอริยเจ้าคือบุคคลที่ตรัสรู้ธรรมที่ดับโลกผู้ตรัสรู้ธรรมที่พ้นโลกพระองค์ก็ตรัสรู้จำกล่าวไปยายถึงปุถุชนเนี่ยนะเพราะภาวะของพระอริยเจ้าไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะมีกันง่ายๆภาวะของพระอริยเจ้าไม่ใช่สภาวะที่จะรู้ได้โดยง่ายขนาดสภาวะที่รู้ได้โดยยากสงบละเอียดประณีตลึกซึ้งวิสัยของผู้มีปัญญาทั้งหลายเป็นวิสัยที่ลึกซึ้งขนาดวิสัยของผู้มีปัญญาพระพุทธเจ้ายังตรัสรู้จะกล่าวไปยายถึงวิสัยของปุถุชนทั้งหลายทั่วๆไปพระองค์รู้จริตรู้อธิมุตรู้อัธยาศัยรู้อุปนิสัยของปุถุชนทั้งหมดและสอนปุถุชนอย่างไรให้บรรลุมรรคผลพระองค์รอบรู้สิ่งเหล่านั้นมันพระองค์จึงไม่มีความรู้ไม่ติดขัดทั้งอดีตอนาคตและปัจจุบัน นะไม่เหมือนกับสัตว์ทั้งหลายไงพูดถึงอดีตเมื่อวานนี้ก็ส่ายหัวเลยนะ บอกอะไรนะแบบแค่บทสวดธรรมดาหลายท่านว่าที่สวดไปเมื่อกี้นี่มีอะไรบ้างก็ส่ายหัวเลยนะซึ่งเราเพิ่งผ่านไปแป๊บเดียวเนี่ยนะหรือแบบนานๆเข้าล่ะถอยหลังไปล่ะส่ายหัวหมดเลยแล้วพรุ่งนี้ต่อไปเนี่ยนะอนาคตต่อไปนี่ก็ส่ายหัวปัจจุบันตอนนี้มีเหตุการณ์อะไรบ้างพิเศษเกิดขึ้นในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกเป็นต้นส่ายหัวหมดเลยเรียกว่าดำรงอยู่ในภาวะของผู้ที่มีอวิชชาแต่พระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นอย่างนั้นพระองค์เป็นผู้ที่มีปัญญาไม่ติดขัดทั้งอดีตอนาคตและ ปัจจุบันเนี่ยนะรู้เลยอย่างยกตัวอย่างว่าพระพุทธเจ้าเหล่าใดที่เคยมีมาแล้วในอดีตพระพุทธเจ้าเหล่านั้นล้วนแต่เคารพธรรม พระพุทธเจ้าเหล่าใดที่มีที่จักมีต่อไปในอนาคตพระพุทธเจ้าเหล่านั้นล้วนแต่เคารพธรรมพระพุทธเจ้าพระของเราอยู่ในปัจจุบันก็เป็นผู้ที่เคารพธรรม คำว่าเคารพธรรมคือเคารพอะไรเคารพโลกุตระธรรมเก้า พระพุทธเจ้าที่มีมาแล้วในอดีตก็เคารพมรรคสี่ผลสี่และนิพพานหนึ่งพระพุทธเจ้าที่จะมีต่อไปในอนาคตก็เคารพมรรคสี่ผลสี่และก็นิพพานหนึ่งพระพุทธเจ้าของเราในปัจจุบันก็เคารพมรรคสี่ผลสี่และก็พระนิพพานพระพุทธเจ้าเหล่านั้นล้วนแต่เคารพโลกุตระธรรมบูชา โลกุตระธรรมนั่นนะ มันพระองค์รอบรู้ทั้งหมดเลยเนี่ยนะทั้งอดีตอนาคตและก็ปัจจุบันในขณะเดียวกันเนี่ยนะอย่างในเหตุการณ์ที่เคยมีมาในอดีตอนาคตและปัจจุบันเนี่ยถ้าแบ่งออกเป็นสังฝ่ายสรรพสัตว์ทั้งหลายก็แบ่งเป็นสัตว์ในภพสามสัตว์ในกำเนิดสี่สัตว์ในคติห้าในวิญญาณทิฏฐิเจ็ดในสัตตาวาสเก้าทีนี้พูดถึงสัตว์ที่อยู่ในกำเนิดสี่ ที่เกิดในครรภ์เกิดในไข่เกิดในเถ้าไคลและก็สัตว์ที่เป็นโอปปาติกะกำเนิดทั้งสี่เกิดในครรภ์ในไข่เกิดในเถ้าไคลและโอปปาติกะสัตว์เหล่าใดทำกรรมเหล่าใดจึงเกิดในครรภ์ เนี่ยนะสัตว์เหล่าใดทำกรรมอย่างไรจึงเกิดในไข่สัตว์เหล่าใดทำกรรมเช่นใดจึงเกิดในเถ้าไคลหรือในสิ่งสกปรกทั้งหลายหรือสัตว์ทั้งหลายที่ทำอย่างไรจึงเกิดเป็นโอปปาติกะนะแล้วภพใดเนี่ยนะเช่นนรกเนี่ยเกิดในครรภ์ได้ไหมนรกเกิดในไข่ได้ไหมนรกเนี่ยเกิดในเถ้าไคลได้ไหมหรือสัตว์นรกเกิดเป็นโอปปาติกะใช่ไหมและจำแนกกรรมเหล่าใดที่ ภาวะที่แตกต่างกันของสรรพสัตว์เหล่านั้นพระองค์รู้ทั้งหมดเนี่ยนะนั้นพระองค์มีญาณที่กำหนดรู้ว่ากำเนิดสี่เป็นอย่างไร ถ้าดับการเกิดในครรภ์เนี่ยดับอย่างไรถ้าดับการเกิดในไข่เนี่ยดับอย่างไรถ้าดับการเกิดที่เป็นโอเท่าใครหรือไม่ต้องเกิดเป็นโอปปาติกะเป็นต้นเนี่ย ต้องอาศัยข้อปฏิบัติอย่างไรเนี่ยนะในกำเนิดสี่นี่ก็แบ่งเป็นคติห้าใช่ไหมนรกเดรัจฉานเปรตมนุษย์หรือเทวดาคติทั้งห้าเป็นอย่างไร วิธีการที่ไปสู่คติห้าเป็นอย่างไรก้าวล่วงคติทั้งห้าเนี่ยนะข้ามพ้นจากคติทั้งห้าทำอย่างไรภาวะเหล่านั้นพระองค์ก็ตรัสรู้โดยสิ้นเชิงนะตรัสรู้โดยไม่มีส่วนเหลือ โดยเฉพาะอย่างอาสาธารณญาณทั้ง6ประการนะเพราะพระองค์มีอาสาธารณะ6ประการพระองค์รู้อะไรบ้างรู้ อะไร ความยิ่งความหย่อนแห่งอินทรีย์ของสัตว์ทั้งหลาย เพราะอันนั้นเรียกว่าอินทรียปรโรปริยัตญาณ พระองค์ยังรู้อัธยาศัยของสัตว์ทั้งหลายเพราะพระองค์มีอาสยานุสยญาณพระองค์นี่มีมหากรุณาสมาบัติญาณต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายพระองค์มียมกะปาฏิหาริยญาณและพระองค์มีสัพพัญญุตญาณพร้อมทั้งอนาวรณญาณสัพพัญญุตญาณก็คือญาณที่รู้หาที่สุดมิได้อนาวรณญาณแบบเป็นความรู้ที่ไม่มีความติดขัดและขัดข้องเพราะพระองค์มีอาสาธารณญาณทั้ง6ประการเนี่ยนะ มันพระองค์จึงดำรงอยู่ในภาวะของผู้นำโลกเรียกว่าโลกนายกเนี่ยนะถ้าไม่มีความสามารถอย่างนี้จะนำโลกไปไหนอ่ะ ใครจะรู้ว่านำไปสู่นรกนะเอาอะไรมารับรองว่านี่ไม่ใช่เป็นการพาไปนรกกันนะ แล้วเอาอะไรไปรับรองว่านี่เป็นการพาไปสู่เปรตอสุรกายหรือเดรัจฉานถ้าพระองค์ไม่มีความสามารถขนาดนั้นพระองค์ก็ปฏิญาณในฐานะผู้เป็นโจกหรือผู้เป็นหัวหน้าเป็นโลกนายกพาสัตว์ออกจากวัฏทุกข์ไม่ได้หรอกเนี่ยนะแต่เนื่องจากพระองค์รอบรู้ทั้งหมดเนี่ย พระองค์จึงปฏิญาณในฐานะผู้ที่นำพาสัตว์โลกให้ออกจากวัฏทุกข์ถ้าพระองค์ไม่มีความสามารถเลยเนี่ยนะเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าแม้เดินตามบุคคลนี้เนี่ยพ้นทุกข์อย่างแน่นอนใช่ไหมเรารู้ได้ยังไงว่าเดินตามพระพุทธเจ้าแล้วพ้นทุกข์เนี่ยนะมันต้องพยายามศึกษาพระพุทธคุณให้มากๆว่าเราเดินตามบุคคลที่เรียกว่าเดินแล้วไม่ต้อง ลำบากใจในภายหลัง นะเช่นกับพระอริยเจ้าทั้งหลายที่เคยมีในอดีตเนี่ยนะพระอริยเจ้าเหล่านั้นเนี่ยท่านดีใจมากนะที่ท่านได้พบกับพระพุทธเจ้าได้เห็นพระพุทธเจ้าได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าได้ศึกษา ปฏิบัติในศาสนาของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเนี่ยนะท่านดีใจกันมากเพราะท่านเหล่านั้นเป็นคนที่ตั้งความปรารถนาเพื่อให้ได้พบเห็นพระพุทธเจ้าได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าได้ปฏิบัติอยู่ในศาสนาของพระพุทธเจ้าท่านเหล่านั้นก็ล้วนแต่ท่านมีความสุขและก็ดีใจที่ได้พบเห็นพระพุทธศาสนามันของเราทั้งหลายก็ลักษณะเดียวกันว่าเนี่ยทำอย่างไรเราจะได้พบเห็นพระพุทธศาสนาในอย่างในชาตินี้เห็นด้วยความรู้ความเข้าใจถ้ายังไม่ได้ตรัสรู้ต่อไปก็จะได้พบเห็นอีกเนี่ยนะจะต้องทำอย่างไรจะต้องกำหนดจิตของเราเอาไว้อย่างไรจึงจะไม่พลาดจากศาสนาของพระพุทธเจ้าเพราะว่าพบพระศาสนาหรือไม่พบมันอยู่ที่จิตใช่ไหม อยู่ที่จักขุวิญญาณจิตอยู่ที่โสตวิญญาณจิต จักขุเนี่ยทำให้เห็นก่อนโสตะทำให้ฟัง แล้วมโนวิญญาณทำให้คิดมันก็อยู่ที่ใจเนี่ยนะถ้าใจเราไม่ตั้งความปรารถนาที่จะเห็นเราจะได้เห็นไหม